การเป็นคนดีนั้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่คุณจะต้องเป็นคนดีที่ไม่ถูกคนที่ไม่ดีเอาเปรียบนะคะ การเป็นคนดีเป็นเรื่องดีแล้ว แต่เราจะทำยังไงให้ไม่ถูกคนเอาเปรียบ วันนี้มีจิตวิทยามาฝากค่ะ จิตวิทยาข้อที่ 1 คุณต้องจำไว้ว่า การเป็นคนดีไม่เกี่ยวอะไรกับการทำให้ทุกคนพอใจ คุณจงเป็นคนดีที่มีความสุข ไม่ใช่ทำทุกอย่างตามใจคนอื่นเขาไปหมด จนบางครั้งคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นทุกข์ จิตวิทยาข้อที่ 2 คุณต้องมองการปฏิเสธเป็นเรื่องธรรมดาของความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ มีหลายคนเป็นทุกข์ เครียด เพราะว่าตัวเองคอยแต่จะตามใจผู้อื่น ไม่กล้าที่จะพูดคำว่าไม่ ไม่กล้าที่จะบอกว่าไม่สะดวก ไม่กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถที่จะทำให้ด้วยความพึงพอใจ นั่นแหละค่ะ คนที่ดีพอจะอยู่ในชีวิตเราเอง ถึงแม้ว่าเราปฏิเสธแต่เขาจะเข้าใจค่ะ เขาจะยอมรับในการตัดสินใจของเรา ดังนั้นคุณต้องเป็นคนที่กล้าปฏิเสธบ้างนะคะ จิตวิทยาข้อที่ 3 จงรักษาพื้นที่เกรงใจเอาไว้เสมอค่ะ เราเกรงใจเขา เขาก็ต้องเกรงใจเรา หากเขาไม่ได้ทำแบบเดียวกันกับเรา เราก็มีเหตุผลที่จะให้ความสำคัญอะไรกับเขาในบางเรื่อง ไม่ใช่ทุกเรื่อง เพราะแม้แต่เรื่องที่เราอยากให้เขาเกรงใจ บางครั้งเขาไม่ให้เกียรติเรา เราก็ต้องเลือกนะคะ ว่าเราจะปฏิบัติกับเขายังไง เชื่อว่าเราทุกคนโตแล้ว คนที่เขาเป็นคนดีมีความสุขจริงๆ เขาจะรู้ว่าควรจะเอาใครไว้ในชีวิต และควรจะคัดใครออกไปค่ะ จิตวิทยาข้อที่ 4 เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังถูกเอาเปรียบ ให้คุณแสดงออกอย่างสุภาพค่ะ แต่คุณก็ต้องชัดเจนว่า คุณไม่ได้ยอมให้เขาเอาเปรียบคุณ คุณไม่ได้ชื่นชอบ หรือคุณไม่ได้พอใจกับการกระทำนั้นของเขา แต่เราจะไม่ใช้ลักษณะโวยวาย เราจะไม่วีน เราจะไม่ใช้อารมณ์ เพราะเราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่มากพอ แสดงออกให้รู้แค่ว่าเราไม่ได้ยินยอมกับการแสดงออกพฤติกรรมนั้นของเขา อย่าลืมว่าต้องแสดงออกอย่างสุภาพ เขาจะยิ่งเกรงใจค่ะ จิตวิทยาข้อที่ 5 กับคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น รู้จักได้แต่ไม่ต้องไปสนิทด้วยนะคะ จงจัดเขาไว้เป็นคนนอกพื้นที่ของมิตรภาพในชีวิตของคุณเลยค่ะ เพราะคนแบบนี้ต่อให้คบไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นกับชีวิต บางครั้งอาจจะดึงคุณให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆตามไปด้วย ดังนั้นถ้าเขาเอาเปรียบ บางครั้งเขาอาจจะเอาเปรียบคุณเอาเปรียบคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆ ก็ไม่ควรที่จะเอาไว้ในชีวิตของคุณค่ะ ตัดได้ก็ตัด คุณยังมีคนดีๆในชีวิตอีกเยอะแยะให้คุณเลือกที่จะมาเป็นเพื่อนค่ะ สรุปนะคะมีทั้งหมด 5 ข้อ จิตวิทยาการเป็นคนดีที่ไม่ถูกเอาเปรียบ ข้อ 1 การเป็นคนดีไม่เกี่ยวกับการทำให้ทุกคนพอใจ ข้อ 2 กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งไม่ต้องการ 3. สร้างพื้นที่ของความเกรงใจขึ้นมา 4. แสดงออกให้ชัดเจนว่าคุณไม่ยอมรับการเอาเปรียบ 5. ไม่สนิทกับคนที่จ้องจะเอาเปรียบคุณอยู่ตลอดเวลา ทั้ง 5 ข้อ หวังว่าคุณจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณ ถ้าอยากจะทราบเรื่องราวดีๆแบบนี้ กดติดตามช่อง Take Action ไว้นะคะ เราจะมีคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ลงให้ในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ